ผู้ใดเข้าใจ คือผู้ตื่นรู้ สัจจะของความจริงก็คือ ถ้าไม่เห็นทุกข์ ก็ไม่เห็นธรรม มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่เกิด มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่เปลี่ยนแปลง มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป ขอให้ทุกท่าน บินให้สูง แล้วมองโลกด้วยสายตาแห่งสัจธรรม สิ่งที่ท่านเรียกว่าความสุข แท้จริงแล้วมิใช่อะไรอื่น นอกจากทุกข์ที่รอวันแสดงตัว มนุษย์เราไม่อาจหนีปัญหาพ้น โจทย์ชีวิตจึงไม่ใช่ทำอย่างไรจึงหมดสิ้นปัญหา แต่เป็นทำอย่างไรจึงเห็นปัญหาเป็นของธรรมดา ทำอย่างไรจึงเห็นว่าปัญหาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เมื่อเกิดมาแล้ว ย่อมพบสิ่งที่เป็นธรรมดา ทั้งด้านดีและด้านร้าย ย่อมพบกับความสมหวังและผิดหวัง มีคนรัก มีคนชัง มีได้มา มีเสียไป มีพบ มีพราก มีจาก มีเจอ มีคนชม มีคนนินทา มีช่วงเวลาที่พอใจ มีช่วงเวลาที่ไม่พอใจ ขอให้ท่านมองดูเถิด มีใครบ้างที่รอดไปจากความเหน็ดเหนื่อย จากการทำหน้าที่ มีใครบ้างที่รอดไปจากความเหน็ดเหนื่อย จากการทำมาหากิน ถึงวันหนึ่ง ความแก่ชราก็ถามหา แล้วความป่วยไข้ก็ตามมา และต่อให้ถึงวันนั้นแล้ว ปัญหาก็ยังมีอยู่มิได้หมดสิ้น แล้วถึงวันหนึ่ง เราก็ต้องตาย แต่ปัญหาก็มิได้ตายตามไปด้วย มันกลับกลายก่อตัวเป็นสิ่งใหม่ ชีวิตใหม่ วนเวียนแก้ไขปัญหาต่อไปอย่างไม่จบสิ้น นี่กระมังคือเหตุผลของคำพูดที่ว่าชีวิตคือทุกข์ หนทางดับทุกข์คือเข้าใจชีวิตตามที่มันเป็น มิใช่อยากให้เป็น ชีวิตที่แท้เป็นอย่างไร ผู้ใดเข้าใจ คือผู้ตื่นรู้ คือผู้ไม่มีปัญหากับปัญหาอย่างแท้จริง จะทำแห่งความเป็นจริงก็คือ ผู้ใดไม่เห็นทุกข์ ผู้นั้นก็ไม่เห็นธรรม มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่เกิด มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่เปลี่ยนแปลง มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป ขอให้ทุกท่านบินสูง แล้วมองโลกด้วยสายตาแห่งสัจธรรม หนทางดับทุกข์ก็คือ ความเข้าใจชีวิตตามที่มันเป็น มิใช่อยากให้เป็น ชีวิตที่แท้เป็นอย่างไร ผู้ใดเข้าใจ คือผู้ตื่นรู้ คือผู้ไม่มีปัญหากับปัญหาอย่างแท้จริง ขอขอบคุณเพจอาจารย์พศิน อินทรวงค์ที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดให้กับผู้ฟังอีกช่องทางหนึ่ง ขอขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ